อนุญาตไหม
ห้องอันนี้เก๋เป็นโรง
พักอยู่ที่ไหน
อยู่เนเจอร์บูติกครับ
ฮะ
เนเจอร์บูติกครับแต่ว่า
แถว
แถวรัชดาที่ก็กะว่าก็เก็บของจะเช็คเอาแล้วก็กลับมาส่งอันนี้แล้วก็ จะเปลี่ยนโรงแรมอะครับก็ย้ายของลงข้างล่าง เพราะว่าอันนี้ก็ไม่มีแล้วครับเพราะว่าอันนี้ก็เอาเงินไปซื้อ
เช็คเงิน
ไปสั่งหมูสดมา แล้วก็
ไม่ได้กูนะหมายถึงว่า มันย้อน เขาไม่ได้500
500ครบครับแต่ว่าไม่ได้ลงครับ เพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าอะไรไม่ได้ลงให้พี่เขาจะไม่เอาก็ได้เพราะว่าเราก็
แต่มันก็มีลงอยู่ไงผสมอยู่
ไม่มีครับ
มี
พี่เช็คดูได้เลยไม่มีครับ
อะไรเมื่อกี้แล้วจะบอกว่าไม่รู้เรื่อง
หนูบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
เขาไม่ได้เป็นคนทำอะไร
เมื่อกี้บอกไม่มี หลุดออกมา
หนูบอกไม่มีหนูบอกว่าไม่รู้
ไม่ได้ลงเลยครับ
อยู่บนรถพี่เขาปะ อ๋อ
ผมแจ้งกันนะ
ครับผม
ตอนนี้เราถูกจับกุมนะครับ
ครับ
ครับ ในข้อหานะครับ บรรทุรักจัดหาโฆษณาขายข่าว
ครับ
นะให้มีการซื้อขายบัญชี
ครับ
นะซึ่งเปิดโดยผู้อื่นนะ
ครับขอบคุณครับดีครับ
ครับเรามีสิทธิ์สี่ข้อ
ครับ
หนึ่งเราจะมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับคำให้การเราอาจใช้เป็นใช้ในการพิจารณาในชั้นศาล
ครับผม อ๋อ
4-5 ทุ่ม
ก็เพราะว่าไม่มีของนี่แหละพี่แล้วนี้เขาบอกจะเอาหนูก็ไปวิ่งเอาให้สาดเซเฮลาเลยหนูก็งงเหมือนกันเนี่ยว่าหนูไม่ได้อะไรแล้วหนูไปทำไมหนูก็งง
อืม อืม
ไปที่ห้องไปที่โรงแรม
ครับ
เราของ
พี่ไม่เหลือแล้ว
มีอะไรบนห้องมีปะ
มีแต่เสื้อผ้า
พี่
พี่จะไปกับหนูก็ได้นะ
มีแต่สภาเพราะว่า
แต่ว่า พรุ่งนี้ ให้หนูเก็บของมันก่อนได้ปะ